สวัสดีครับ คน เปิดมาเหมือน My Hero Academia เลย แต่ตอนนี้วุ่นวายมากเลย วุ่นวายมากเลย ไม่ใช่เกมแนวแบบตำรวจจับโจรนะ เป็นเกมเนี่ยแบบ สบายสบาย แต่ก่อนจะเราไป เราต้องไปซื้อบ้าน ผมเคยเล่นไหม เหยียด เราจะเล่นแบบนี้ ทำไมผมถึงเลือกบ้านนี้เพราะ เรียกแต่บ้านนั่นอยากลองบ้านอื่น สามารถปิด จะบักหน่อยๆ สามารถเปิดได้ สามารถดู กล้องจมูกปิดได้ เนี่ยดูมากเลย เขาทำดีมาก ทำดีมากเลย เนี่ยทำดีมากแต่เรื่องรถนี่แหละ จะบอกว่าดีก็ไม่เชิง จะออก เราแบบเอาแบบนี้ดีกว่าทัวร์เลย จะสวยแค่ไหน อุ้ยสวยเวอร์ นี่บ้านบ้าเศร้าดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ ขอหยุดไปสักพักหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคนเรามาแล้ว มาพร้อม รถบัส โอ้ย มาถึงเป็นแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยแต่อยากทำแบบนั้นนะ แป๊บหนึ่งนะ ออกก่อน แต่คนที่เล่นด่านนี้ก็ถามว่าพี่ออกยังไงฆ่าตัวตายเหรอ จะ อยู่ดีก็บั๊ก อ้าวกลับมาแล้ว แต่ก่อนจะไป นี่ได้แล้ว มา แต่เราจะ ดูว่าลูกเรา จะ ไป จะขับรถตามเรา แต่เราจะดูรถนี้ว่าลูกเราจะขึ้น หรือเปล่า ไม่ได้อยู่หลัง แล้ว ลูกเดิน หรือลูกหาย ลูกบิน เอ้า เอาลูก เด็กทำให้เราบัก <laughs> สุดยอด ยอดมากเลย มันผูกพันด้วยเหรอ แต่ลองดิ แบบนี้เหรอแต่เราอยากได้ผู้ชาย อยากได้ผู้หญิงก็ตามใจชอบเลย เฮ้ยลูก อยากให้ลูกใส่ชุดแบทแมนอะ แต่เอาใส่ไปได้อะ แล้ว ทุกคนจะถามว่า ทำไมถึงเล่นเกมแนวแบบนี้ตลอดพี่ชอบเล่นเกมแนวโหดๆเยี่ยมๆและพี่ๆด้วย เขา บางหนาก็ทำ โมเดลรถโคตรดีข้างในโคตรสวย แต่นี้ก็ อยู่ประมาณ ไม่ค่อยบั๊ก แล้วทำไมถึงอัดตอนนี้ อัดประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆหรือเปล่าหรือ3 ทุ่ม ไม่รู้ น่าจะ3 ทุ่ม คุณตำรวจมา โอ้โห ถ้าเป็นคุณตำรวจเราต้องใส่ชุดตำรวจ แต่อยากลองแบบตำรวจเบิ่งอะสเก็ตบอร์ดหายบักนะ เราจะลองสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดไม่บักแต่ จะสงสารลูกอะ <laughs> ลูกก็ไม่ขึ้นรถ เราจะไม่สนเรื่องลูก ที่จริงเราสามารถแต่งตัวได้นะ สามารถแต่งตัวได้ นี่ไง หลายชุดเลย ชุดแบบนี้อะ แบบนี้ เฮ้ย เรามาไหนเนี่ย บ้าหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วต้องสั่ง ลูกน้องรถ เฮ้ยทำไมรถมันเป็นแบบนี้นี่ เอ้ย มันขัดขวาง เราเป็นรถทำงานจะได้ เงิน มันมีลูกดาว ก็ว่าน่าจะเป็น เกมพาร์ท VIP แน่นอนเสื้อ เราเคยโดนมานานแน่ดู เพื่อคนอื่นยังโดน Robux เลย Robux กินเงิน บางอันก็กินเงินไปแสนบางอันก็กินเงินไปหมื่น บางอันก็เป็นล้าน อุ้ยคุณ เดี๋ยวนะ ทำไมร่าง บอของฉันยังไม่มา เดี๋ยวนะครับ คุณ ครับ คุณขวางรถเขาเอ้ย จีเนียสมากเลยจีเนียส จีเนียสมากเลย แต่เหมือนตอนนี้มันบั๊ก ทุกคนเลย กูต้องไปช่วยนะคะเขา เปิดบ้านไม่ได้ แล้วไงช่วยทำไมเนี่ย แต่กูต้องดูบ้านตัวเองก่อนนะครับ เออใช่ เรียบร้อยดี หายห่วง มาเรา ยังอ่ะไม่พอใจ อยากมีเพื่อน เลิกเช็คทีดีวะ น่าจะบักกันเดินไปนิดหนึ่ง บ้านเยอะมาก เอ้า เอ้า มันกด โอ้ย นี่คือบ้านตรงใจเลยครับ จริง จริงเหมือนกันนะครับ ผมชอบบ้านแบบนี้มากเลย โอ้โห โคตรหรู มาถึงก็หลุดไปตามแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว แต่ชุดไม่ตามนะ โอ้ย สมกับนักดับเพลิงชอบปีนปากัว อะไร มันเกือบดีแล้วนะ แต่ต้นไม้นี่แหละมัน มันเกือบดีอะ แต่ต้นไม้มาขวาง คงจะ คุณออกจากบ้านทำไมครับ อู้ อร่อย เฮ้ย เฮ้ย เล่นได้ด้วย จบแล้วนะครับ จบแบบนี้แหละ